พ่อหมอกับสิบคาถาปลดหนี้
ร่วมสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ตอนที่เจ็ดปฏิบัติการปลดหนี้
<laughs> สบายแล้วตอนนี้
แหมได้คาถาเด็ดไปเมื่อวานเนี่ยวันเนี้ยกลับมาเดินยิ้มล่ามาเลยนะเอง
<laughs> ก็แหมเมื่อวานนะฉันลองไปทำตัวเลขดูตามที่อาจารย์แนะนำนะมันทำให้เริ่มชัดเริ่มมีความหวังมากขึ้นเรื่อยๆอะพ่อหมอ
มีความหวังยังไงวะไหนลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
อ่าคืออย่างนี้นะอาจารย์พอฉันลองรวมรายจ่ายหนี้แต่ละเดือนมาเป็นก้อนเดียวดูแล้วแล้วพอคิดว่าถ้าเอามารวมกันแค่สองเดือนไม่ต้องถึงสามเดือนด้วยซ้ำนะโอ้โหมันเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะอาจารย์มากขนาดเอาไปปลดหนี้บางก้อนได้เลยนะไม่น่าเชื่อนะฉันยังนึกแปลกใจว่ากูทำไมไม่คิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่า
ก็ถ้าเอ็งคิดได้มันคงไม่ต้องมานั่งพึ่งข้าละมั้งแบบนั้นน่ะพ่อหมอจะมีไว้ทำไมล่ะฮะ
เฮ้ยแต่มันก็ยังมีปัญหานะอาจารย์ว่าฉันควรจะเลือกไปปลดหนี้ก้อนไหนก่อนดีหนี้บัตรเครดิตใบไหนหรือจะจ่ายคืนเจ้าหนี้อย่างเจ๊แดงเฮียตู่หรือป้าออสก่อนดีไง
นั่นไงเอ็งก็ต้องถึงมีข้าไว้ปรึกษาและคอยให้คาถาเด็ดนี่ไงล่ะ
เฮ้ยแล้วฉันควรจะทำยังไงอะพ่อหมอ
ตามหลักการแล้วนะเอ็งก็ควรจะรีบเคลียร์หนี้ก่อนที่มีดอกมันแพงๆไว้ก่อนแล้วมันส่งผลกระทบกับจิตใจของเองมากที่สุดอย่างหนี้เจ๊แดงเฮียตู่หรือว่าป๋าออสเนี่ยมันคงโดนดอกแพงคงโหดมากใช่ไหมล่ะเองเองก็ลองนึกดูว่าจะเลือกเคลียร์ของใครก่อนแต่ถ้าทั้งสามเจ้าพอขอผ่อนผันหยุดจ่ายแล้วเขาไม่คิดทบต้นเองก็อาจจะเอาเก็บไว้ที่หลังก่อนได้นะ
อ๋อแล้วหนี้บัตรเครดิตล่ะอาจารย์ฉันควรจะทำยังไงอ่ะ
ถ้าจะคุยกับเจ้าหนี้นอกระบบทั้งสามซื้อเวลาไปได้บ้างเนี่ยเองก็อาจจะต้องเอาเงินไปเคลียร์หนี้บัตรที่มันพอจะปิดได้สิ
เออจริงเนาะแล้วหนี้ที่เหลือฉันต้องทำยังไงอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาคงเตรียมฟ้องหรือตามมาล่าหรือมาทุบกระบาลข้าฉันตายแน่ๆเลย
เองก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าการเป็นหนี้เนี่ยไม่ทำให้เองติดคุกไม่ใช่คดีอาญามันเป็นแค่คดีแพ่งและกระบวนการทางกฎมงกฎหมายเนี่ยมันต้องใช้เวลาที่สำคัญนะเจ้าหนี้เขาก็ไม่อยากจะฟ้องให้เป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลสักเท่าไหร่หรอกยิ่งตอนนี้นะมีคนอยู่ในสภาพไม่ต่างกับเองเป็นล้านล้านคนเนี่ยถ้าคุยกันได้เขาก็ยินดีจะคุยแต่ที่สำคัญนะมองกลับมาฝั่งเองพอเริ่มปลดหนี้ได้มันก็เริ่มจะมีกำลังใจมีพลังที่จะไปทำอะไรต่อแทนที่จะมานั่งหน้าเซียวอมทุกข์เหมือนแบบเมื่อหลายวันก่อนมันจริงไหม
อ๋อเหรอ เหรอ เออจริงด้วยแหมอาจารย์นี่สุดยอดจริงๆข้าน้อยขอคารวะสิบจอกนะ
<laughs> มิบังอาจมิบังอาจเอาเอาเอา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป